สวัสดีนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะครับพบกับผมอาจารย์ supakorn tavornkay หรืออาจารย์เก่งนะครับ เนื้อหานี้นะครับเป็นเนื้อหาในบทที่4นะครับของวิชากลศาสตร์เครื่องกลนะครับหัวข้อ ความเร็วและอัตราเร็วนะครับซึ่ง เนื้อหานี้ก็จะมี วิดีโอทั้งหมด2วิดีโอนะครับใช้เรียนในสัปดาห์ที่5และสัปดาห์ที่6นะครับไปดูโจทย์แรกกันเลยนะครับ โจทย์นี้นะครับ ให้นักศึกษานะครับ โจทย์ เขียนว่านะครับขับรถยนต์ไปตามถนนนะครับทางตรงเป็นระยะทาง20เมตร หลังจากนั้นจึงเลี้ยวยูเทิร์นกลับมาจอดในระยะทาง3เมตร โดยใช้เวลาทั้งหมดนะครับ3วินาทีก็คือ 3s นะครับ3วินาทีดังรูปนะครับจงคำนวณหา1นะครับความเร็วเฉลี่ย2หา อัตราเร็วเฉลี่ยนะครับ ก็พิจารณาตามโจทย์ก่อนนะครับขับรถยนต์นะครับเป็นระยะทาง20เมตรนะครับจากนั้นยูเทิร์นกลับไปจอดนะครับก็ยูเทิร์นแล้วก็ตรงไปอีก3เมตรแล้วก็จอดนะครับ จงคำนวณหา2ข้อนะครับความเร็วเฉลี่ยและอัตราเร็วเฉลี่ยซึ่ง เนื้อหาพวกสมการหรือสูตรต่างๆเนี่ยนะครับนักศึกษาดูในชีตเอกสารประกอบการสอนนะครับนักศึกษาโหลดไปดูนะครับ เรามาดูวิธีการทำนะครับโจทย์กำหนดนะครับเราก็ดูก่อนนะครับ s นะครับ s คืออะไร s ก็คือระยะทางนะครับระยะทางทั้งหมดนะครับก็คือระยะทางแรกก็คือ20นะครับจากนั้นก็อีก3เมตรช่วงนี้นะครับรวมแล้วระยะทางทั้งหมด23เมตรนะครับใช้เวลาทั้งหมด3วินะครับเซกนะครับ 3s ก็คือ3เซกก็คือ3วินี่คือเวลานะครับ t เวลา3วิ ความเร็วเฉลี่ยนะครับจากสูตรก็คือ v นะครับ v เท่ากับ d หารด้วย t นะครับ d ก็คืออะไรนะครับ d ก็คือ ระยะทางขจัดนะครับก็คือการนำ ระยะทางแรกนะครับลบกับระยะทางที่2นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็เป็นเวลานะครับก็นำระยะทางแรกนะครับก็คือ20นะครับลบด้วยระยะทางที่2ก็คือ3ก็จะได้เท่ากับ17นะครับ17จากนั้นหารด้วยเวลานะครับก็คือ3วินะครับ นักศึกษาก็กดเครื่องเลขนะครับนำ17หาร3ก็ได้เท่ากับ 5.67 หน่วยเป็น เมตร per sec นะครับก็คือเมตรหารด้วยเวลานะครับหน่วยของความเร็วเฉลี่ยนะครับดังนั้นโจทย์นี้นะครับกอไก่ตอบได้เลยว่าความเร็วเฉลี่ยเท่ากับ 5.67 เมตรต่อวินาทีนะครับก็คือ 1 วินาทีเนี่ยรถคันนี้วิ่งไป 5.67 เมตรนะครับอันนี้คือคำตอบข้อแรกนะครับของกอไก่นะครับข้อ 2 ให้หาอัตราเร็วเฉลี่ยนะครับอัตราเร็วเฉลี่ยก็คือ สมการตัวแทนก็คือ VAV นะครับหาได้จากการนำ ระยะทางการเคลื่อนที่หารด้วยเวลา นะครับระยะทางการเคลื่อนที่หารด้วยเวลานะครับ ต่างจากด้านบนนะครับด้านบนก็คือระยะขจัดก็คือนำระยะทางแรกลบกับระยะทางที่2นะครับแต่ตัวนี้นะครับระยะทางทั้งหมดความเร็วอัตราเร็วเฉลี่ยก็คือนำระยะทางทั้งหมดบวกกันนะครับก็คือระยะทางแรก s นะครับก็คือ20นะครับระยะทางแรกบวกกับระยะทางที่2ก็คือ3นะครับ ก็นำ20บวกกับ3ก็ได้เท่ากับ23นะครับด้านล่างนะครับหารด้วยเวลาเหมือนเดิมนะครับก็ตัว t นะครับหารด้วยเวลา ก็เท่ากับ3อันนี้เหมือนกันนะครับด้านแรก จากนั้นนักศึกษากดเครื่องคำนวณนะครับนำ23หารกับ3ก็จะได้ ค่าออกมาคือ 7.67 เมตร per sec นะครับหน่วยเป็นเมตร นะครับแล้วก็ sec นะครับก็คือเมตรหารด้วยเวลา หารด้วยเวลาถูกต้องแล้วนะครับระยะทางหารด้วยเวลา ดังนั้นจึงสรุปได้ว่านะครับอัตราเร็วเฉลี่ยนะครับของข้อนี้ก็คือ อยู่ที่ 7.67 เมตร per sec อันนี้คืออัตราเร็วเฉลี่ย นะครับสรุปได้ดังนี้คือนะครับ ความเร็วเฉลี่ยของโจทย์นี้นะครับมีค่าเท่ากับ 5.67 เมตร per sec ส่วนอัตราเร็วเฉลี่ย ของโจทย์นี้นะครับ อัตราเร็วเฉลี่ยเท่ากับ 7.67 เมตร per sec นะครับข้อนี้ง่ายๆนะครับนักศึกษาฝึกทำตามนะครับลองจด โจทย์นะครับลองเปลี่ยนโจทย์ดูนะครับแล้วก็ฝึกทำตาม ขอให้นักศึกษาทุกคนโชคดีครับขอบคุณครับ